สวัสดีครับ วันนี้ร้านดุสิตแทรคเตอร์ จะพามาดู รถไถเก่าญี่ปุ่นนะครับ คันนี้ยังไม่เคยใช้งานในไทย เป็น อิเซกิ ที เอส สามหนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ คันนี้ สามสิบเอ็ด แรงม้า เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สามสูบ มาพร้อมกับชุดตักหน้าโครง สี่ร้อยห้าสิบ กิโลนะครับ เป็น control เดี่ยวและรุ่นนี้ ตัวเครื่องยนต์ก็ยังสตาร์ทติดง่ายอยู่นะครับ คันนี้เป็น ขับเคลื่อนสี่ล้อพวงมาลัย power นะครับ พวงมาลัยยังทำงานได้ปกติครับ ส่วนเครื่องยนต์ ก็ยังถือว่าสมบูรณ์นะครับคันนี้ เครื่องยนต์ดีครับ ไม่มีไอ ส่วนหม้อน้ำก็ คันนี้หม้อน้ำดีนะครับ ไม่รั่วไม่ซึม น้ำนิ่งครับ ไม่ดัน โครงชุดตักก็ยังสวยงามอยู่นะครับ บุ้งกี่ขนาดใหญ่ สายไม่แตก กระบอกไม่มีลาย ระยะยกสูงที่เทได้โดยที่ไม่ติด เท่าที่วัดก็น่าจะอยู่ประมาณ สองเมตรแปดสิบห้าเซนนะครับ ยกเทได้สบายๆ ตัวบุ้งกี่คันนี้มามีขนาดใหญ่พอสมควรครับ เพราะด้วยตัวรถที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่เหมือนกันครับ คัน คันนี้ทำสีชุดเปลือกให้ใหม่ทั้งคันนะครับ ตัวอาร์มก็ยังแน่นดีนะครับคันนี้ ไม่โยก ตัวชุดไฮดรอลิกก็ยังทำงานได้ปกตินะครับ ไม่มีอาการกระตุก ตัวยางล้อหน้าล้อหลัง ก็ยังมาสภาพสวยอยู่นะครับ แต่ว่าก็มีรอยแตกร้าวบ้างเล็กน้อยตามอายุการใช้งานครับ เดี๋ยวลองดู พี ที โอ ตัว พี ที โอ ก็ยังทำงานได้ปกตินะครับ ไม่รั่วไม่ซึม ส่วนระบบไฟ คันนี้ยังไม่ได้ต่อไฟเลี้ยวไว้นะครับ เพราะว่าถอดกระโปรงไปทำสีมา แต่ก็ยังดังดีอยู่นะครับ อันนี้โค้ง สี่ร้อยห้าสิบ โลนะครับ ส่วนไฟหน้าก็ยังติดอยู่นะครับ รายละเอียดราคาเบื้องต้นอยู่ในรายละเอียดคลิปนะครับ ถ้าท่านใดสนใจแวะมารับชมหรือทดลองขับได้นะครับ ที่ร้านดุสิตแทรคเตอร์ลพบุรี ตั้งอยู่เลขที่ สิบเก้าทับสอง หมู่ หก ตำบลโคกตูม อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรีครับ หรือโทรมาสอบถามได้ครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง เจ็ด เก้า เจ็ด สาม สอง หก หรือแอดไลน์มาได้ครับเบอร์นี้ อยู่ใกล้อยู่ไกลโทรมาพูดคุยกันก่อนได้ครับ ทางร้านมีบริการส่งนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ